ทีนี้เนี่ยพอเสียงโหวตมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็คิดว่า มันทำให้เห็นเป็นรูปธรรมและไม่ต้องมโนแล้วนะครับว่าการตัดสินใจของสวนั้นเนี่ยเขาได้สถาปนาตัวเองเนี่ยมีอำนาจเหนือประชาชน
ค่ะ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยตั้งมาเมื่อ2
อืม
เดือนที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในประเทศปกครองในระบบประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะ ให้นับว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้ทรงสิทธิ์ นะครับในการที่จะ กำหนดเลือกว่าเขาจะให้ใครมาเป็น ผู้แทนของเขาแล้วก็ขึ้นไปเป็นถืออำนาจแทนของประชาชนเพื่อที่จะไปบริหารประเทศรวมถึงเข้าไปทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย ในสภานิติบัญญัติ
ค่ะ
นะครับทีนี้พอสวเนี่ยซึ่งไม่มีจุดเกาะเกี่ยว จากประชาชน
อืม
ไปขัดขวาง การตัดสินใจหรือการใช้อำนาจ ของประชาชน ก็แสดงให้เห็นว่าสวเนี่ยวางสถานะของตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เหนืออำนาจประชาชน และเป็นตัวที่ขัดขวางที่ถ้าเราเปรียบเทียบว่าเรานึกถึงแม่น้ำอะไรเงี้ยนะเวลามันน้ำท่วมมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกผักตบชวาพวกอะไรที่มันขวางทางอยู่พวกสวะอะไรทั้งหลายเนี่ยขวางทางเพื่อไม่ให้สายธารเนี่ยมันเดินทางต่อไปได้ทีนี้สวเนี่ยก็อยู่ในสถานะแบบนี้แล้วผมก็คิดว่าเมื่อประกาศลงออกตัวชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ย ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยก็จำเป็นอย่างมากเลยครับที่จะต้องออกมาแสดงออกแล้วก็จะต้อง ไม่ปล่อยให้อำนาจอธิปไตยนั้นอยู่ในมือของสวนะถ้าเราปล่อยให้อำนาจสูงสุดอยู่ในมือสวอ่ะเราก็ต้องแก้เขียนข้อความในรัฐธรรมนูญใหม่นะครับพอสลับตัวเสนอชื่อสลับตัวปุ๊บพอถึงเพื่อไทยปุ๊บอะสวเขาก็จะแสดงตัวอีกว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเขาตั้งด่านลอยอ่ะเขามีอำนาจเขา
อืม
ก็ จะแสดงออกอีกว่าเขามีอำนาจเหนือ คุณส่งใครมาเขาคุณก็ต้องไปอ้อนวอนไปกราบการเขาทั้งๆที่เขาไม่มีความชอบธรรมนะฮะ
ค่ะ
คุณก็ต้องทำอย่างนั้นอีก แล้วเราต้องทำยังไงคือประเทศไทยเนี่ยต้องทำยังไงครับเราต้อง แบบไปอ้อนวอนคุกเข่าไปร้องขออย่างที่เขาพูดกันมาเหรอฮะเราต้องยอมทุกอย่างแล้วให้เขาเป็นคนกำหนดเหรอ ต้องเป็นคนเขาต้องเป็นคนกำหนดได้ทุกอย่างถ้ายังกำหนดเนี่ยเราเลือกตั้งทำไมครับ เราเลือกตั้งทำไม แล้วสถานะของคนไทยอะฮะ ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเงี้ย เอาแล้วเราไปใช้อำนาจอธิปไตยเมื่อวันที่14พฤษภาคมไปเลือกตั้งอ่ะแล้วไอ้การกระทำดังกล่าวหรือใช้งบประมาณไป 6-7 พันล้านบาทเนี่ยมันทำไปทำไมครับแล้วสถานะเราที่แท้จริงของนี่คืออะไรฮะลิเกเหรอฮะ เป็นพวกเล่นลิเกออกมา แล้วก็ไปบวชอย่างนั้นถึงเวลาปุ๊บก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามัน
ค่ะ
มันผิดปกติมากๆเลยฮะ
ค่ะ อืม
ผมไม่อยากวิเคราะห์สวแล้วนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าเดินพฤติกรรมมันเคลียร์มากเลยว่าเป็นพวกที่ขัดขวางและประเมินตัวเองสูงคิดว่าตัวเองเนี่ย เอาเพื่อกำเริบเสิบสาร คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย กำหนดเลือก ทิศทาง ประเทศชาติ เหนือประชาชน
อืม
ทั้งประเทศ
ค่ะคุณสมบัติบอกว่าตะกี้คุณสมบัติบอกว่าต่อให้เป็นเพื่อไทยเขาก็จะหาข้ออ้างนู่นนั่นนี่แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันต่อไปดีอะคะมันมีทางออกอย่างอื่นไหม
ก็คุณไม่ต้องไปฟังเขาครับ ผมคิดว่า ผมคิดเราไม่ต้องไปฟังสวไม่ต้องไปนั่งคิดเรื่องสวเลยฮะ เราแค่ พื้นๆนะคุณแค่มายืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของอำนาจเนี่ยประเทศนี้เป็นของประชาชนนะคุณแค่มาทำแค่นี้พอฮะผมไม่ซับซ้อนเลยฮะ
อืมค่ะ
แล้วถ้าประชาชนออกมาเยอะพอฮะ ถ้าประชาชนออกมาเยอะพอฮะ ไอ้ที่ว่าเยอะพอเนี่ยมันมีการวิจัยเลยนะทั่วโลกออกมาแค่ 3% เท่านั้นเองอะ ประเทศเปลี่ยนเลยฮะ
อืมค่ะ
คำถามผมก็คือว่ารอบเนี้ย คุณถูกสวเนี่ยลบหลู่เนี่ยประชาชนถูกสวลบหลู่ขนาดเนี้ย ตบหน้าฉากใหญ่ขนาดเนี้ย คุณไม่ออกมาใช่ไหมคุณจะปล่อยให้มันทำต่อไปอย่างนั้นไหม ไม่รู้นะคือ คนอื่นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมฐานะพลเมืองแล้วก็ผมยึดถือเรื่องหลักประชาธิปไตยเนี่ยอำนาจเป็นของประชาชนเนี่ย ผมต้องออกมาแน่นอนนะ ดังนั้นศักดิ์ศรีระหว่างสวกับประชาชนนะใครสูงกว่ากันน่ะ ทำไมการโหวตของสวจึงมีสถานะสูงกว่าการตัดสินใจของประชาชนครับ ก็แสดงว่าการกระทำของเขาเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญนะสส ตัวแทนประชาชนพรรคการเมืองควรยื่นเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความครับว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม
คำถามพ่วงขัดรัฐธรรมนูญครับการกระทำเมื่อวันที่13ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขัดต่อรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยครับ ขัด แล้วคุณปล่อยให้พวกนี้กระทำตัวขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย แล้วคุณจะไปตามเขาแล้วก็ไปฟังเขา ผมว่ามันบ้าแล้วครับประเทศมันบ้าแล้วครับ
ค่ะ แต่พูดถึงในแง่ของ ยังแต่ถึงยังไงก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้เสียงโหวตเกินกึ่งหนึ่งอยู่ดีถึงแม้จะไม่สยบยอมอะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เสียงตรงเนี้ย ทางออกมันจะดูเป็นทางตันหรือเปล่าคะมันจะยังไง
ไม่ มันผิดการโหวตสวน การโหวตสวนการตัดสินใจของประชาชนนะอำนาจที่แต่เป็นประชาชนนะ การโหวตสวนนั้นผิด กระทำไม่ได้ มันผิดรัฐธรรมนูญ ผิดหลักการประชาธิปไตยผิดรัฐธรรมนูญ และตัวเขาเองอ่ะเขาไม่มีสถานะ ไม่มีจุดยึดโยงถ้ามันมาจากการเลือกตั้งเนี่ยไอ้นั่นจะไปว่ากันอีกอย่างไอ้ตัวเองก็ไม่มาจากการเลือกตั้งอยู่ได้เพราะว่าไอ้ตัวสัญญาหลอกลวงฉ้อฉลกลโกงอยู่ในคำถามพ่วงตอนลงประชามติ
อืม ค่ะ
สัญญาเนี่ยถ้าเป็นสัญญาทางไม้ก็เป็นสัญญาไม่เป็นธรรม ยกเลิกได้ ยกเลิกได้
ค่ะ
และการกระทำดังกล่าวชัดเจน เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
ขัดรัฐธรรมนูญไปฟ้องครับ ไปรวมกันรายชื่อนะฮะสวสภาผู้แทนราษฎรไปรวมชื่อกันมาครับโหวตในสภานะครับ วันที่19เนี่ยเปิดสภามาเลย เสนอยติด่วนเลยครับ ขอให้ส่งเรื่องการกระทำของสวในวันที่13นั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม
และ ให้ศาลรัฐธรรมนูญนี่รายงานมาครับอภิปรายมาครับ ว่าขัดหรือเปล่า
คุณสมบัติคะแต่ค่ะ คุณสมบัติคะแต่ว่าเวลา
ขัด common sense ผมอะมันขัดมันไม่มี solution ที่ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่มี
อืม
เพราะว่า solution ที่จะออกมาคือ solution ที่สวกำหนด สิ่งที่จะเกิดต่อไปนี้คือสิ่งที่สวกำหนด
ค่ะ
แล้วมันไม่รู้เป็นใครในระบบประชาธิปไตย <laughs> แล้วเราปล่อยให้เขากำหนด
ค่ะ
แล้วเราก็ไปฟังเขาว่าตกลง เขาจะอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีพอใจไม่พอใจ
อืม
คือมัน สำหรับผมนะมันไม่ใช่เรื่อง ผมไม่สนใจเกมนี้แล้วฮะผมไม่สนใจเกมนี้แล้วผมไม่ฟังสวแล้ว
ค่ะ อืม
ผมไม่ฟังผมคิดว่าเขาได้ทำการละเมิด ตบหน้าประชาชนฉาดใหญ่ไปแล้ววันที่13คุณถูกเขาตบหน้าคุณจะไปฟังเขาอีกเหรอ ผมไม่ฟังแล้ว และเขากระทำสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญผมไม่ได้พูดผมย้ำอีกทีนะเขากระทำสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขัดต่อหลักการประชาธิปไตย
ค่ะ แล้วถ้าในที่สุดมันในแง่ของการเมืองถ้าในที่สุดฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยอ้างว่ายังไงก็ต้องตั้งรัฐบาลให้ได้แล้วมันมีการย้ายขั้วสลับข้างอะไรจะเกิดขึ้นคะ
ผมไม่รู้อะ ผมคิดว่าถึงเวลานั้นปัจจัยอะรอให้มันถึงเวลานั้นผมจะให้ความคิดเห็น
ค่ะ ได้
ผมไม่อยากจะไปเพิ่มไอ้ความขัดแย้งกันในขบวน
อืม
นะครับผมคิดว่าความสามัคคีของประชาชนนั้นสำคัญที่สุด
ค่ะ อืม
สำคัญที่สุดตอนนี้ และผมมั่นใจว่าเป้าหมายของฝ่ายนู้นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ต้องการกำหนดว่าใครเป็นใครใน ใครจะขึ้นมามีสิทธิ์มีอำนาจจะใครจะครองตำแหน่งใครเป็นรัฐบาล มันจะไม่ใช่แค่นั้นทุ่งทำนองของสวเนี่ยต้องการที่จะ
ค่ะ
ทำลาย ขบวน ของประชาชน ความสามัคคีของประชาชน ดังนั้นเนี่ยผมจะ ไม่หลงกลเข้าไปสนับสนุนหรือไปตั้งข้อสังเกตใดๆที่ทำให้ไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันขยายตัวโดยที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลย
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเหตุทำให้ระแวงกันไประแวงมาเพื่อไทยก้าวไกลคือผมเลือก2พรรคเลยครับผมเป็นพวก
อืม
แทงม้า2ตัวผมเลือกทั้งเพื่อไทยทั้งเลือกทั้งก้าวไกล ผมอยากให้2พรรคเนี่ยจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ทำภารกิจที่สัญญากับประชาชนไว้คือฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยฟื้นฟูประเทศชาติและกำจัดอำนาจนอกระบบออกไป นี่คือความคาดหวังของผม ครับ
ค่ะ ทีนี้ เรื่องปิดสวิตช์สวค่ะคุณสมบัติคะ มีการพรรคเพื่อไทยนี่คือมีการโจมตีพรรคก้าวไกลว่ามันเป็นการเล่นเกมด้วยเพราะว่าเขามองว่าเอาวาระของก้าวไกลแล้วก็พิธาเนี่ยมาเป็นเรื่องสำคัญกว่าประชาชนอันนี้คุณสมบัติมองยังไงอะคะ
คือผมคิดว่าก้าวไกลมีสิทธิ์อยู่บ้างในทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าแน่นอนครับพรรคอันดับ2ย่อมมีสิทธิ์ที่จะท้วงว่ากรอบระยะเวลานั้นเน่ยเป็นเท่าไหร่
อืม
คือผมคิดว่าการเสนอมาตราการปิดสวิตช์สวเนี่ยมันมาจากว่าสวจำนวนหนึ่งเนี่ยได้แสดงตัววันที่13ในการบอกว่าการไม่โหวตของ ไม่ให้ความเห็นของตัวเองเนี่ยเป็นการปิดสวิตช์
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทางก้าวไกลเนี่ยเขาก็เลยย้อนศร แต่ว่าการย้อนศรตัวเนี้ย มันจะไม่มีผลในทางปฏิบัติ แต่มันอาจจะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วสวเนี่ยเขาไม่ต้องการปิดสวิตช์ตัวเอง มันเป็นแค่การเล่นลิ้นเทคนิคในการไม่มาโหวตหรือโหวตว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นจริงๆเขาไม่ได้ปิดสวิตช์ตัวเองมันเล่นกันแค่ประเด็นทางเทคนิคอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ดังนั้นไอ้กรอบเวลาเนี่ยไอ้กรอบเวลามันจึงจำเป็น คือคุณจะหน่วงแล้วแต่คือถ้าทั้ง8พรรคเนี่ยเขาตัดสินใจว่าคุณจะยืนหลักการกันจนแบบสู้กันยาวเหยียดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะไม่มีปัญหาแต่ว่าพรรคอันดับ2อ่ะ
ค่ะ
เขารู้สึกว่ามันต้องมีกรอบเวลาเพราะเขาอยากจะพิสูจน์ว่าเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะทะลุทะลวงข้อจำกัดที่ก้าวไกลจะทำไม่ได้
อืม
เขาก็จะลองไปฟอร์ม รูปแบบหรือวิธีการในการที่จะไปเจรจา
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นวิธีมันก็เป็นความชอบธรรมอันนึงนะของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ครับฟังจริงๆฟังได้ทั้งคู่เพียงแต่ว่ามันต่างกันคนละมุมเราต้องออกมาแสดงตัวครับไม่ใช่ในสภา
อืม
เราต้องออกมาแสดงตัวนอกสภา ไม่มีทางอื่นแล้ว ไม่มีทางอื่น
อืม
ต้องออกมา
ค่ะ ในส่วนของมาตรา112คุณสมบัติบอกว่าสวใช้แค่เป็นข้ออ้างเท่านั้นแบบนี้จำเป็นที่จะต้องยอมถอยในเรื่องของมาตรา112ไหมคะ
ผมอย่างนี้ก่อน คือผมมีความเชื่อว่าสวเนี่ยเขาจะใช้ทุกวิธีการ ต่อให้ก้าวไกลเนี่ยยอมถอย112เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปต่ออย่างอื่นต่อ
อืม
แสดงว่าสิ่งนี้เป็นข้ออ้าง
ค่ะ
ไม่มีทางเลยครับ ไม่มีทางแล้วมันเป็นวิธีการหลอกล่อพอคุณยอมเสร็จใช่ไหมพอคุณยอมเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าแล้วเงื่อนไขใหม่ล่ะก็มีเงื่อนไขใหม่อีก พอคุณไปยอมเงื่อนไขใหม่เขาก็จะมีเงื่อนไขใหม่อีก
อืม
แล้วสถานะ ที่คุณเป็นตัวแทนประชาชนแล้วตอนคุณไปหาเสียงอ่ะ คุณบอกคุณจะแก้ไขปัญหา สภานิติบัญญัติเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถ เอากฎหมายขึ้นมาอภิปรายมาแก้ไขกฎหมายมาเพิ่มเติมกฎหมายมายกเลิกกฎหมายได้แล้วมันจะมีสภาทำไมถ้าสภามันทำไม่ได้แล้วมันจะทำกันที่ไหนครับผมถามหน่อย
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยไอการพูดคุยอ่ะเอาจริงๆอ่ะใครก็มองออกว่าการแก้ไขรอบนี้มันไม่สำเร็จหรอก
อืม ค่ะ
แต่มันเป็นพื้นที่ที่ถูกต้องแล้วที่มันจะต้องไปสู้กันในสภาคุณปล่อยให้คนข้างนอกมันคุยกันแล้วมันติดคุกติดตารางทำทำไม คุณไปทำในสภามันถูกต้องแล้ว แล้วคุณก็พูดกันอย่างมีวุฒิภาวะเอาหลักฐานเอาข้อเท็จจริงเอาหลักการทางทฤษฎีมาโต้เถียงกัน ไม่ใช่ยืนกระต่ายขาเดียวบอกว่าเนี่ยแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ ไม่ถูกต้องแล้วครับไอ้คนบอกแก้ไม่ได้นะอย่างคุณสวคำนูณศรีสมานเขามีการไปขุดสมัยไปออกรายการตอบโจทย์ก็ยังบอกเองว่าแก้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วในประเทศเนี่ยก็เคยแก้มาแล้วฮะไอ้มาตรานี้ก็เคยแก้มาแล้ว แล้วมาถึงคราวนี้บอกแก้ไม่ได้ครับ มันอะไรกันครับส่วนจะแก้ได้มากน้อยแค่ไหนคุณก็อภิปรายสู้กันสิครับ ถ้าคุณบอกไอ้นี้เยอะไปคุณก็ต่อรองกันนะฮะ
อืม
ต่อรองกันแล้วถ้าคุณหมดปัญญานั้นผมพูดตรงๆเลยนะถ้าประเทศนี้ปกครองโดยประชาชนนะโดยประชาธิปไตยนะ ถ้าคุณหมดปัญญานะคุยกันในสภาแก้ไขไม่ได้คุณเอามาทำประชามติข้างนอกครับ คุณให้ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยทางตรงนะลงประชามติถ้าเรื่องมันยากขนาดนั้นน่ะ ทำได้ทำไมทำไม่ได้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ